สวัสดีครับผมสวัสดียามบ่ายๆนะครับผมพบกับช่องทวีลาภ THO เช่นเคยครับวันนี้หน้าดำปึ๊ดครับวันนี้ อยู่ที่ทุ่งนานะครับผม อยู่กับยายแอมกับเบลล่านะครับผม อยู่กับยายแอมกับเบลล่านะฮะ สวัสดียามบ่ายๆนะครับผมขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ เบลล่า สวัสดีท่านผู้ชมให้ลุงหน่อยที สวัสดีครับวันนี้ทำอะไรเบลล่าทำอะไร ทำอะไรเอ่ย สร้างบ้านเหรอ สร้างบ้าน <laughs> เบลล่าสร้างบ้านยายแอมครับ ยายแอม ยายแอมมาคุมงานเหรอ <laughs> ยายแอมสวัสดีท่านผู้ชมผมหน่อย
สวัสดีจ้า
<laughs>
เดินไม่ได้ก็ คลานมา
เดินไม่ได้ครับ วันนี้ยายแอม ปลดทุกข์อยู่ครับเมื่อกี้
ร้องเลยมัน
<laughs> วันนี้อยู่กับหลานนะครับผมอยู่กับยายแอมนะครับวันนี้มาดูเขาไถ นานะครับผมจะทำเกษตรนะครับผม จะปลูกอะไรเอ่ยนะครับผมขอไถก่อนโอเคนะครับผม โอเคครับตอนนี้กำลังให้หลานยายแอมครับ หลานยายแอมไถนาอยู่ กำลังไถนา นี้หลังบ้านนะครับ นาอยู่หลังบ้านนะฮะทุ่งนา ก็จะไถแล้วก็
ป้ามาตัดหนีด้วย
แล้วก็จะปลูก เนี่ย อะไรเอ่ยยายแอม
ฮะ
ให้ทำอะไร
ป้ามาตัดผม
ตอนนี้ก็จะไถ โอเคครับผมตอนนี้ กำลังไถพรวนดินนาอยู่ครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับถ้าหน้าฝนก็ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำเต็มฮะ ตอนนี้ก็ไถพรวนดินฮะ จะเอา พืชพันธุ์มาปลูกซะหน่อยนะครับ จะลงข้าวโพดซะหน่อยนะฮะ ส่วนส่วนทุ่งนานี้ ก็ไม่ได้ปล่อยให้ว่างเปล่าครับ วันนี้เดือนกุมภามีนาเมษา สามสี่เดือนผมว่าก็น่า สองสามเดือนก็น่าจะได้เก็บผลผลิตข้าวโพดที่จะเอามาลงนะครับตอนนี้ก็ให้ หลานยายแอมนะครับไถพรวนดินให้แล้วก็ให้เขายกล่องให้นะครับผม ตอนนี้ก็ไถอยู่นะครับนี่ ไถทำเกษตรเต็มตัวนะครับผม ทุ่งนา ไถแค่ ที่เดียวครับตรงนี้ทุ่งนี้ ไถแค่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ เนื่องจากมาดินยังแข็งอยู่เลยฮะ ตรงนี้ก็อยู่หลังบ้านนะฮะเดี๋ยวก็เปิดน้ำลดเลยตรงนี้ก็น่าจะได้แปลงใหญ่น่าดูนะครับผม ทุ่งนา นะครับ ว่า ทำอะไรเอ่ยเบล
หาดอกไม้ ใบใหญ่ๆอยู่
ดอกไม้ตรงไหน ไหนดอกไม้
ใบไม้ใบใหญ่ๆอยู่
ให้เอาเหรอ
ฮะ
ให้ลุงเอาให้เหรอ
ฮะ
นู่นไง
ไม่ตรงนั้นน่ะ น่ะ
เดี๋ยวไปเอาใบไม้อุ้ย ให้เบลล่าก่อนครับ ไหนตรงไหน
ตรงนั้นน่ะ
อันนี้มันต้นยางนานี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ตรงนั้นแหละไม่ เอาแล้ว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 
เด็ดก่อน หลานก็จะเล่นฮะ อืม เกษตรเต็มตัวนะครับผม โอเค ได้แล้ว ใบไม้ให้เบลล่า รถไถก็ยังไถอยู่เอาไป โอเค ตรงนี้ก็แต่ก่อนก็ชาวบ้านก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แถวนี้ครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่หลังบ้าน ทีนี้วัวควายก็ไปกัดกิน ต้นมะม่วงนะครับหลังบ้าน โอเคครับผม วันนี้จะไปฉีดปุ๋ยซะหน่อยนะครับปุ๋ยปุ๋ยหมัก ที่สวนพุทรานะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเรามาถ่ายต่อนะครับผมโอเคขออนุญาต ไปใส่ปุ๋ยก่อนฉีดปุ๋ยพุทรา ที่อีกสวนหนึ่งครับโอเคไปแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาถ่ายต่อหลังจากเขาไถเสร็จไถพรวนยกล่องเสร็จนะครับผมโอเคครับ โอเคครับหลังจากดูเขาไถทุ่งนาแล้วเพื่อจะปรับที่ปลูกข้าวโพดนะครับตอนนี้ผมก็ จะมาเอาน้ำหมักนะครับผมตรงนี้ก็มาที่ยางไก่ขายนะครับผมของยายแอมนะครับ เอ่อผมก็จะมาเอาน้ำหมักของยายแอมที่หมักไว้นะครับผม ตรงนี้นะครับน้ำหมักสิบกว่าปีแล้วครับ นี่นะฮะ น้ำหมักสิบกว่าปีแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดฝาก่อน โอ้ยขออนุญาตกรอกเลยครับ นี่ฮะ นี่ขวดเราก็เตรียมมาแล้วน้ำหมักครับผมโอเคขออนุญาต จัดการก่อนฮะ น้ำหมักชีวภาพนะครับ กรอกเลย อ่ะ ประมาณนี้พอฮะ ประมาณนี้ก็ ฉีดได้ประมาณสัก สามถึงสี่รอบได้ครับ ใช้ไม่เยอะ ยี่สิบซีซีสิบห้าซีซีต่อยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ก็คือหนึ่งต่อพันนะครับ โอเคครับผมขออนุญาต ไปฉีดกันดีกว่าเราไปที่สวนกันเลยครับตอนนี้ โอเค โอเคครับ ตอนนี้หมดสภาพเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะหา ช่วยกันพยุง นะครับเอาไปนอนที่กระท่อมซะหน่อยครับผม เอาไปนอนที่กระท่อมซะหน่อย หมดสภาพแล้วครับผม เมาครับ โอเคครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับแดดลมลมตกแล้วห้าโมงกว่าแล้วครับ ฉีดยา ฉีดปุ๋ยสักหน่อยนะครับผม วันนี้ เริ่มแล้วครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีอยังเป็นทางการนะครับผม นะ จัดการเลยน้ำหมักชีวภาพครับผมวันนี้ ฉีดใต้ใบนะครับผม ฉีดใต้ใบบำรุงใบ โอเคครับผม ขออนุญาตฉีดก่อนครับผมฉีดน้ำหมักให้เรียบร้อยฉีดปุ๋ยบำรุง รากบำรุง ดินให้เรียบร้อยครับผมโอเคครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ภารกิจผมก็เสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะกลับบ้านวันนี้ฉีด เอ่อน้ำหมักบำรุงใบนะครับผมน้ำหมักฉีดน้ำหมักบำรุงใบที่ต้นที่สวนพุทราเรานะครับผม นะครับที่สวนพุทรานะครับผม ก็มีประมาณ สี่สิบห้าสิบ ต้นได้ครับ ก็ฉีด น้ำหมักบำรุงใบไปวันนี้ น้ำหมักของเราก็จะเป็นน้ำหมัก เอ่อ พวกเศษผลไม้เศษผักนะครับต่างๆ ก็หมักทิ้งไว้หลายปีพอสมควรครับ ผมก็เลยกลับเอามาฉีดนะครับ เจ็ดวันฉีดทีเจ็ดวันฉีดทีครับบำรุงใบ นะครับปุ๋ยบำรุงต้นก็ใส่ไปแล้วสูตร เอ่อยี่ห้าเจ็ดเจ็ดก็ใส่ไปแล้วขี้วัวก็ใส่ไปครับผมเต็มที่ครับปุ๋ย เดี๋ยวอีกวันสองวันก็จะมาฉีดยาไล่แมลงสักหน่อยนะครับผม ถังฉีดผมก็วางไปตรงนู้นนะฮะ ตรงอิฐบล็อกนะครับผม ข้างกำแพงบ้าน โอเคครับผม เรากลับบ้านกันดีกว่าครับวันนี้ ผมก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ ตะวันก็เริ่มจะตกดินแล้วครับผมโอเคครับ โอเคครับผมสวัสดีครับพบกับช่องชูรา THO ยามเย็นๆนะครับผมหลังจากไป ฉีดยานะครับบำรุงต้นฉีดน้ำหมักบำรุงใบนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณบ้านนะครับผม มาถึงบ้านเรียบร้อยหลังจากฉีด พ่นน้ำหมักเสร็จนะครับก็จะมาเดินดู ที่เขาไถนะครับที่บ้านก็จะปลูกข่าด้วยครับนี่ อันนี้คือข่านะครับที่เราปลูกไว้ รวมถึงพริกกับมะเขือนี่ครับต้นพุทรานะครับข้างบ้านก็ปลูก นี่ก็ ต้น เอ่อ หน่อไม้ฮะต้นไม้ต้นหน่อไม้ต้น ไผ่ ต้นไผ่อะไรสักอย่างผมลืมละนะครับ ส่วนข้างบ้านก็จะปลูกพวกมะเขือพวกอะไรครับผม รวมถึง นี่ครับ กล้วยไข่นะครับกล้วยไข่เราก็ปลูกไว้นะครับผม กล้วยไข่เราก็ปลูกไว้ตอนนี้ นี่ฮะ มะม่วงนะครับมะม่วง ก็เริ่มออกช่อแล้วไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่าครับ แต่ผมว่าน่าจะติดนะผมดูเผินๆมีลูกติดตุมๆอยู่ นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เดินลงมาเรื่อยๆข้างบ้านก็จะมีมะละกอนะครับ มะละกอลูกนี้ก็ นี่ฮะ จะสุกแล้วนะครับเหลืองแล้ว นี่ เห็นไหมฮะ เริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวก็จะเก็บฮะ ถ้าไม่มีใครมาเก็บก่อนนะครับผม <laughs> สวัสดียามเย็นครับเย็นนี้ก็กลับบ้านแล้วครับหลังจากไปฉีดปุ๋ยมานะครับปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับผม ก็ก็มีต้นหนึ่งครับอะไรร่วงลงมา แล้วก็มีต้น มะม่วงนี่ฮะไอ้มะม่วงต้นนี้ติดลูกฮะ ติดลูกหลายลูกแล้ว ติดลูกแล้วฮะมะม่วงต้นนี้ ติดลูกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ให้เขาปรับที่นาให้ครับวันนี้ ปรับที่นาไถที่นาให้หลานแม่นะครับ หลานแม่ก็น้องผมนี่แหละครับ <laughs> หลานยายแอมครับ ก็รถมาถ่ายโอ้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  โอ้โหลวดหนามปัก ลวดหนามปักกางเกง ส่วนต้นพุทราหลังบ้านสองต้นก็ เจอตัดแต่งกิ่งไปเรียบร้อยครับ เจอตัดแต่งกิ่งไปเรียบร้อยนี่ฮะเขาก็ถ่ายให้ นี่ฮะทุ่งนา ก็จะปลูกข้าวโพดครับปลูกข้าวโพดปลูกผักมั่งนะครับผม ก็จะปลูกเรื่อยๆฮะ อะไรปลูกได้เราก็ปลูกครับ เขาก็มาไถให้เรียบร้อยนะครับ ไถยกล่องไม่สูงมาก เนื่องจากดินแข็งเกินไปครับ ดินแข็งเกินไปนะครับก็พอปลูกได้ฮะ โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ บริเวณหลังบ้านนะครับผม หลังบ้านนะครับอยู่บริเวณหลังบ้านนะฮะ หลังบ้านก็บ้านก็หลังบ้านก็ติดทุ่งนานะครับผม ข้างบ้านหลังบ้านอีกทีนึงก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็จะเป็นวัดป่านะครับข้างในจะเป็นวัดป่า วัดป่าอุดมธรรมพระฉันแค่มื้อเดียวนะครับ พระฉันแค่มื้อเดียวฉันรวมครับ พระวัดป่านะครับ ข้างในนี่ข้างในวัดป่านี่จะร่มรื่นมากนะครับผม ข้างในวัดป่านี่จะร่มรื่นมากเลย โอ้ยไถ ตอฟางเพียบเลยครับ ตอฟางเพียบเลย แต่ไม่เป็นไร นั่นฮะ นั่นก็จะเป็นวัดป่าที่เห็นเขียวๆไกลๆนะวัดป่านะครับ ที่ป่าล้อมๆรอบข้างในจะร่มรื่น สะอาดหูสะอาดตานะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ พื้นที่ที่เขาไถครับไม่เย็น นะครับไถตอนประมาณบ่ายสามแล้วผมก็บ่ายสี่โมงกว่าๆผมก็ไปฉีดนะครับผม ฉีดปุ๋ยหมักบำรุงใบนะครับผม บำรุงใบบำรุงต้นนะครับผม โอเคครับผม เอ่อขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันและกันนะครับผมตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับผมหลังจากไปทำภารกิจมาวันนี้นะครับผม ลาออกจากงานมาทำเกษตรเต็มตัวนะครับผม ปลูกอะไรได้ก็ปลูกฮะทำอะไรได้ก็ทำถ้าขยันไม่อดตายครับคนเรา ขยันไม่อดตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทำงานโรงงาน ทำยังไงอยู่ที่บ้านก็ทำอย่างนั้นขยันยังไงก็ขยันอย่างนั้นครับ ทำที่บ้านมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งครับ ทำไร่ทำเกษตรเราทำเราก็เป็นของเราเอง ส่วน ทำที่โรงงานเราทำเราก็ได้ตังค์ฮะอุ้ยโอ้โอ้เกือบล้ม โอเคครับผม ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ